สวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวจี้โดนโรราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ก็เป็นจี้สายเนรเทศชิ้นที่สี่ของเซิร์ฟไทยนะครับที่ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งผมทำการปิดไปแล้วนะครับใน rate ราคา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกบวกๆนะครับ บวกกับเงิน สามสิบห้า บาทประมาณนี้นะครับ ราวๆประมาณนี้นะ โอเค ความสามารถของจี้นี้ก็นะครับ ก็เป็นจี้ที่ยำจำเจนะครับ แล้วผมก็มองเห็นเพียงแค่การ์ดตัวเดียวนะครับ ที่เอามา combo คู่กับมันได้นะครับ อย่าง อีโวหนูเอื้อยนะ แต่ถ้าพี่ๆมองเห็นว่ามันมีการ์ดอื่นที่สามารถ combo กันได้ดีกว่า อีโวหนูเอื้อยหรือว่าพอๆกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำพี่ๆท่านอื่นแล้วก็แนะนำผมได้นะครับ ภายใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็มาดูที่โดนโล่ของราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ความสามารถยำยำจำจำเจเจนะครับ โอเค ก็ความสามารถนะครับก็คือตกพื้นที่ตัวเองชาร์จโล่ป้องกันนะครับ มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ชาร์จโล่ได้สูงสุด สอง ขั้น แล้วก็พ่วง skill เนรเทศสุดแสน signature มานะครับ ก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายทันที สอง ครั้ง ขึ้นไปใน หนึ่ง turn นะครับ จะทำการโยนไปยังเกาะร้างนะครับ จำกัดอยู่ที่ สอง ครั้งมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นสายเนรเทศอีกตัวหนึ่งนะครับ สายเนรเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดการวาร์ปของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยที่สามารถวาร์ปได้เนี่ย สูงสุดแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มี skill ไปแก้ทางมันนะครับ เดี๋ยวไงผมจะไปพูดท้ายคลิปอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าไอ้จี้ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อันนี้เราไปดูที่การรีวิวแล้วก็ การ combo คู่กันกับตัว อีโวของหนูเอื้อยได้เลยนะครับ
ในการรีวิวครั้งนี้นะครับ เรามาเจอกันในร้านค้าลูกกวาดนะ ก็มาเจอกันกับ อีโวยุนหลังนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมี skill warp ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับในคลิปนี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลื่อนย้ายทันที สอง ครั้งขึ้นไปใน หนึ่ง turn นะครับ แล้วเจอใบแดง โอเคเนาะ ใบแดงคืออะไรก็คือ skill ของจี้เครื่องรางสายเนรเทศนะครับ มันจะเตือนนะครับ ครั้งสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการเคลื่อนย้ายทันทีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้นะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกิดความ คิดเยอะขึ้นนะครับ ว่าเออเราจะ warp ดีไหมนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้เรา เบิ้ลอีกทีได้ไหมเราอยากไปอยู่ข้างบนนะครับ อยากอยู่ลายที่สามนะ โอ้โห ไม่อันนี้ด้วย ไม่ออกเกาะด้วยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูอีโวยุนลังก่อนนะครับ ว่าเขาจะแก้สถานการณ์ยังไงนะ อีโวยุนลังเนี่ยรู้สึกว่าเซตเต็มด้วยนะครับ เรืออวกาศโล่นะ มา ยังไงเอ่ย เขาต้องมีโล่ก่อนนะครับ เขาถึงจะมาสลายหมอกเราได้นะครับ อ่า เลือกที่จะกระโดดต่อนะครับ อ่า วาร์ปด้วยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ วาร์ปครั้งที่หนึ่งนะ แต่ว่าเขายังไม่มีโล่นะครับ เขาเลยไม่สามารถกระโดดมา ภายในลายที่สองของเราได้นะครับ อ่า โล่ก็ยังไม่ติดเช่นเคยนะครับ ยังไงเอ่ย ห้าไหม ถอยห้านะครับ จะ warp ไหม โหเนี่ยนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่ายุนรังเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายทันทีครั้งที่สองนะครับ ก็จะถูกโยนลงเกาะร้างทันทีนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเป็นประโยชน์ดีๆเลยนะครับสำหรับจี้เครื่องรางตัวนี้นะ อ่า ผมเลือกที่จะ มาอยู่ไกลๆเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีโล่เลยนะ โอ้โห นี่ขนาดมาอยู่ไกลแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร มาอยู่นี่ก่อนนะครับ ชาร์จโล่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ชาร์จโล่เลยนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห เขาไม่ตกหมอกแล้วด้วย อือหือ ดวงดีไปไหนเนี่ย แต่เราอะโดนเขาโจมตีไปครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไร สิบสอง ได้ไหม เบิ้ลสิบ สวยอยู่ สามไหม โอเค ไม่สามด้วยนะครับ โอ้โห ดวงดีไปไหนเนี่ย อ่า มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ โดดนะลูก ต้องโดดนะลูก อืม ยังไง อ่า ยังไงเอ่ย ผมมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ โดด โอ้ ไม่โดดนะครับ สวยแล้วไง ใจเย็นๆลูกพี่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเตะ หมวก โอเค ป้องกันหนึ่งครั้งนะครับ ตัดการ์ดไว้เนี่ย โอเค เสียการ์ดไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะ อืม สร้าง center หมอกด้วยนะ อันนี้ ทอยสี่ได้ไหม โอเค สี่ไปก่อนนะครับ โอ้ ไม่ชาร์จโล่ให้หน่อยเหรอ ขอร้อง โอเค ชาร์จโล่แล้วครับ โอ้โห เห็นแค่ skill โยนก่อร้างนะครับ ตาเมื่อกี้นะ ทอยสิบไปแล้วนะครับ แต่ยุนรังเองก็ยังไม่มีโล่นะครับ เขาเลยยังไม่สามารถมาทำอะไรรายแรกกับรายที่สองเขาได้นะ โอเค อ่ะ warp นะครับ อันนี้เขาก็ยังไม่กล้า warp มาหาเราอยู่ดีนะ ภายในแถวเดียวกันอ่ะ อืม พอถ้าเกิดกระโดดมานะครับ เสียเงินนะ อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรนะ โอ้ เรียบร้อยนะครับ จ่ายเงินมา ลืมหรือเปล่านะครับ เขาลืมอะไรหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ห้าไปข้างหลังได้ไหม โอเค สามไหมเนี่ย เตะด้วยนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ได้ชาร์จโล่นะครับ ชาร์จโล่แบบนี้สวยเลยนะครับ อ่า ก็กลับมานะครับ เรียบร้อยนะ สไลด์กลับมานะครับ อือหือ เรียบร้อย โอ้ บอกเลยนะครับว่าเป็นจี้ที่ทำให้สายวาร์ปดีๆเนี่ย เก่งตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไงไปฟังสรุปท้ายคลิปแล้วกันนะครับเลยดีกว่านะครับ
มาฟังสรุปกัน
สำหรับจี้โดนโล่ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ อันนี้ขอพูดแบบกระชับแล้วก็สั้นๆได้ใจความไปเลยนะครับ ว่าจี้นี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันดีนะครับ ถ้าเกิดว่าจี้นี้เนี่ยไม่ไปเจอกับสายที่เอาไว้แก้ทางมันนะครับ สายแก้ทางมันคืออะไรนะครับ เมตาตอนนี้เซิร์ฟไทยนะครับ ยังคงนิยมนะครับ นิยมใช้ตัวของถุงมือของไททันอยู่นะครับ ถุงมือของไททันเนี่ย
ได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับล้นเหลือด้วยนะก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถนะครับวางหลุมดำได้นะครับที่ใดก็ได้ถูกไหมก็คือสายหลุมดำอ่ะสามารถแก้ทางตัวของสายเนรเทศได้หมดเลยนะครับพอหลุมดำเนี่ยมันเอาไปวางไว้ยังเกาะร้างนะครับมันจะทำให้สายเนรเทศเนี่ยต่อให้มันบังคับไปยังเกาะร้างนะครับถ้าเกิดว่าเราตกไปยังหลุมดำแล้วอยู่ที่เกาะร้างเราก็จะเด้งกลับมายังแลนด์มาร์คแล้วก็ทำ combo ต่อไปได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของสายเนรเทศนะครับส่วนข้อดีเนี่ยมันจะดีถ้าเกิดว่ามันไม่ไปเจอสายพวกนี้นะครับอย่างในการรีวิวที่ผมได้รีวิวไปนะครับที่ไปเจอยุนหลังนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่มีสายแบบพวกหลุมดำพกจี้หลุมดำหรือว่าการ์ดที่มี skill สร้างหลุมดำอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจได้ลำบากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเจอสายเนรเทศนะครับเพราะว่าสายเนรเทศเนี่ยมันบังคับให้เราเคลื่อนย้ายทันทีได้แค่หนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าครั้งที่สองเนี่ยมันจะบังคับไปเกาะร้างนะครับมันก็มีโอกาสอยู่ที่แปดสิบนะครับบางทีมันก็ไม่มันก็ไม่บังคับไปนะครับเพราะว่ามันไม่ติดนั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างยำจำเจนะครับด้วย skill เดิมๆนะไม่ว่าจะเอาเป็น skill ชาร์จโล่ป้องกันแล้วก็นำมารวมกับ skill เหวี่ยงเกาะร้างนะครับหรือบังคับย้ายไปยังเกาะร้างนะก็ถือได้ว่าจำเจ ชนิดหนึ่งเลยนะครับอันนี้ขอพูดจากใจจริงส่วนตัวนะครับไม่อยากให้เทียบกับ meta เกาหลีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า meta เกาหลีเนี่ยไอ้จี้นี้เนี่ยมันมาแค่ครั้งเดียวนะครับก็แล้วก็ไม่ไม่มาเรียหลังเลยนะครับก็คือมันไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่า เกาหลีอ่ะเขา run จี้ไวไวมากๆเลยนะครับก็คือพอจี้นี้เข้าปุ๊บหมวกอาร์คชิลก็เข้าต่อเลยนะครับทำให้จี้นี้เนี่ยมันเลยตกกระป๋องไปเลยนะครับโอเคเนาะส่วนหมวกอาร์คชิลเนี่ยทำอะไรได้นะครับอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับก็ ทบทวนอีกทีนะครับก็คือมีความสามารถในการควบคุมลูกเต๋าแล้วก็มี skill ป้องกันบังคับย้ายจำกัดสองครั้งนะครับแล้วก็ตกพื้นที่ตัวเองเนี่ยมีโอกาสชาร์จโล่ป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะสำหรับหมวก Arc Shield นะครับก็ถือว่าเป็นหมวก meta ตัวใหม่ของเซิร์ฟเกาหลีอยู่ปัจจุบันนะครับโอเคเนาะส่วนจี้โดนราชาที่ถูกเนเทศตัวนี้เนี่ยก็ รู้สึกว่านะครับในอนาคตเนี่ยจะมีการ์ดที่จะได้ combo คู่กับมันอยู่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้พี่ๆชั่งใจด้วยตนเองเลยนะครับตัดสินใจด้วยตนเองเลยนะครับว่าจี้นี้เนี่ยมันเหมาะหรือเปล่านั่นเองนะครับว่าจะเหมาะกับการ์ดตัวอื่นในภายภาคหน้าหรือว่าการ์ด meta ในภายภาคนี้หรือเปล่านะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยหาเจอตัวเลยนะที่มันแบบ ควบ ควบคู่กันกับจี้ตัวนี้นะครับนอกจากอีโวหนูเอื้อยนะนะครับเพราะว่าอีโวหนูเอื้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี skill เพียบพร้อมให้อยู่แล้วนะครับมันเลยไม่ทำให้
ตัวนี้เนี่ยขาดหรือเกินนะครับ ก็เลยใส่จี้ได้หลากหลายนั่นเองนะ ส่วนการ์ดตัวอื่นเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะว่ามันจะไป combo กันยังไงนะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้เอามารีวิวให้รับชมนะครับ อย่างเอโรนี่ก็มี skill บังคับไปยังเกาะร้างอยู่แล้วนะครับ ก็เลยซ้ำกันนะครับ ก็เลยไม่อยากนำมารีวิวนะ ส่วนการ์ดอื่นๆผมก็ไม่ค่อยมี แล้วก็มันไม่ค่อยได้ติด meta อยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ดที่ผมไม่ได้ตามหานะ โอเคเนาะ ส่วนการ์ดที่ผมมีอยู่มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้โดนโล่อยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะ ก็เอาไปเจอกันใหม่นะครับ ไว้เปิดเซิร์ฟเลยอีกทีวันที่ สิบหก นะครับ เจอผมแน่นอนนะ ไว้ยังไงผมจะมารีวิวการ์ด meta ตัวใหม่นะครับ ที่มาพร้อมแผนที่ใหม่บ้านผีสิงนั่นเองนะครับ ว่า ด้วยเซตจี้แบบไหนถึงจะเหมาะแล้วก็ โหดสุดๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันนะครับ วันนั้นเลยนะครับ วันที่ สิบหก นะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ